สวัสดีจ้าพี่น้อง สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า เด้อจ้าพี่ป้าพี่น้อง เก็บเห็ดเด้อจ้า โอ้ย มันจะไปนำใดบ่ดอกพี่น้อง มันนอนของหึงอยู่นี่ อู้ โอ้ <laughs> พี่น้อง <laughs> นี่ไปเบิ่งเด้อนี่ มองนี้อีกพี่น้อง โอ้ย อยากหัวเพิ่นมา มันโดนมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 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 ลุง จะว่าเห็ดอีหยังลุง ลุง นี่ เห็ดกอบ่จะว่า
เคลียร์เบิ่งว่ะ
ข่อยว่า
เคลียร์เบิ่ง
เออ พี่น้องเอ้ย
น้ำอยู่นั่น ดอกไง
อู้
เอา เห็ดกอแดง โอ้ เห็ดกอเฮา
เห็ดกอเด้อจ้ะพี่น้อง
กอใหญ่
โอ้ สิมันมันอยู่พี่น้อง มันมันอยู่ มันมันอยู่เด้อจ้า พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ เห็นเห็ดนำข่อยบ่จ้า เด้อจ้า เห็ดผึ้ง อุ้ย ยืนเทะเลออยู่พี่น้อง นี่ มึงเด้อ อู้ เหรอ จ้า นี่พี่น้อง นี่ นี่ อู้ งามงามงามจ้าพี่น้อง หา หาเด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งเนี่ย กำพร้า โอ้ย มันเจ็บได้ละนี่ เอาเสียมมาขุด โอ้ มาได้เสียมมามื้อนี้
ลืม
โอ้ย มื้อนี้
ฟ้าวหลาย
มื้อนี้ฟ้าวหลาย เพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาเสียมมามื้อนี้ เฮ้ย มื้อนี้ นี่ พี่น้อง กำพร้าแฮงอีหลีอีหลอเนาะ <laughs> เห็ดกำพร้า พากันมา
เห็ดกำพร้า เออ ยังหมด
เออ เก็บไปเรื่อยๆ ก็จะได้แกงแล้วพี่น้องเนาะ
นั่นเจ้าได้เต็มกระตาล่ะ เจ้าก็ได้
พี่น้องจ้า มื้อนี้มากันจักคนวะ สี่ ห้า หก มากันหกคนเด้อจ้าพี่น้อง สิได้พอต้มพอแกงคือบ่ บ่ฮู้เด้อ สิได้พอแกงด้วยเนาะพี่น้องเนาะ คันเห็นด้นๆ 2 โล 3 โลก็จะสิได้แกงอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง อีกดอกเลยเด้อจ้านี่ ได้เทื่อละดอกสองดอกสามดอกก็พอแกงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เพิ่นว่ามีดอกใหญ่ๆ แถมมีดอกเฒ่าๆ พี่น้อง <laughs> เอ้ย มันบ่ได้มาหาก็มีแต่ดอกเฒ่าๆ เด้อนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นกะตาข่อยบ่ พี่น้อง เห็นตอนเข้ามาใหม่ๆ อันนี้ก็เดินแล้วตามหลังกัน
บ่ บ่ บ่เห็นดอกลุง บ่เห็น บ่เห็น
ไม่เห็น คนนี้ก็บอกว่าไม่เห็น โอ้โห รอยอะไรคะ
ป่า
โอ้โห รอยหมูป่าทำไมขุดลึกจังเลย ย่างตามหลังกันพี่น้อง นะ มันตับควายหรือเปล่า สิฮอดตับควายเหรอเพิ่นว่า พี่น้อง เด้อลุงเด้อ มากันหกคนพี่น้อง ย่างตามทางกันไป ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ โอ้ น้องปุ่น ย่างอยู่ เอ้ย สิได้แกงบ่เด้อพี่น้องเอ๋ย ย่างจนเมื่อย สิได้แกงบ่จ้า เออ ได้แกงอยู่จ้า เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เด้อจ้า เด้อพี่น้องเด้อ ตามกันไปเรื่อยๆ จ้า พี่น้อง ย่างจนเมื่อย บ่เห็นเห็ดเลย เห็นตั้งแต่แรกๆ จ้ะ เห็นตั้งแต่ตอนแรกๆ พี่น้อง ตอนนี้บ่เห็น โอ้ย ลุงเพิ่นว่าสิพาออกทางเด้อจ้ะ ย่างไปนำทางเลยค่ะ
ไปเบิ่งพอได้ไปให้น้องนุ่งมันกินนะ มา
สิไปทางไหนดิ โอ้ย เพิ่นว่าสิไปหาทางรถ ไปทางไหนดอกพี่น้อง ออกมาใหม่ๆ ก็เห็นเห็ดอยู่เด้พี่น้อง แต่เพิ่นพาขึ้นมาสูงๆ บ่เห็นเห็ดเลยเด้อจ้า เอฟซีทั้งหลาย เห็นแต่ฮอยหมูพุ่นนะ <laughs> ลงบ่น้อย พี่น้อง ยืนบอกกัน จงเชงจงเชงว่าจะไปทางใด น้อยยืนงง ยืนงง รถมาแล้วจ้า พี่น้อง
แต่เบิ่งมอไซค์ได้บ่
รถมอไซค์มาแล้ว
มอไซค์ หลบเด้อมอไซค์
หลบเด้อค่ะ โอ้โห
ได้บ่
ได้บ่อ้าย ได้บ่ บ่ได้บ่ เออ เพิ่งมาเพิ่นว่า โอ้ ไปแล้วพี่น้อง แล่นมาซอยนี่ ตุ๊ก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  ยืนกันชุมนุมกันพี่น้อง ไอ้ดอกหนึ่งบ่ มันมีไผได้ดอกพี่น้อง ได้แต่ยายนี่สี่ห้าดอกนี่ นี่ นี่ เห็ดเหลือง ได้แต่ยายนี่แหละจ้า หมานอยู่เปรี้ยว เพิ่นชุมนุมกันสิไปทางใดยังบ่ฮู้ ถาลุงปิ้ว
ออกมายัง
ถาลุงปิ้วกันมาเลยอยู่ตรงนี้พี่น้อง อ้าว ยืนชุมนุมกันแล้ว จะไปทางไหนคะ จะไปไหนจ้า โอ้ รอโชเฟอร์นะคะ
เมื่อในที่ชดมันฐานนะ ฐานจอดรถมันได้อยู่
บ่ ฐานเคยรอ เออ ฐานจอดรถอยู่ทางพี้จ้า ลุงแล้ว
แม่ฐานที่ตู้ใส่ตู้บ่มาจะแอร์จอดตู้
อันนี้ไปทางฐานทางนี้นี่ ไปนำทางนี่ก็หักซ้ายขึ้นไป บ่ บ่
มีลุงบ่มี
ถ้าไม่มีบ่ต้องไปดอกลุงเอ้ย
ไปรถเลยป้า ไปข้างหน้าไป
เออ เจอข้างหน้าเลย
ออกไปนี่เลย ตัดออกไปนี่
เอาตัดไปนี่พุ่นละ เอา
ไปหารถ
ก็ลงไปหารถก็ไปนำทางตองลองตองลองเลยตีจ้ะ ไปละพี่น้อง ที่แรกสิขึ้นไปทางพุ่น เพิ่นว่าลงไปทางพี้ เอากลับคืนเพิ่นว่า กลับก็กลับ วางหันคันว่าสิกลับคืน คือบ่อยู่ กลับตั้งแต่บนต้นพู้น พี่น้องจ้า เอาย่างไปมาเพิ่นสิไปหารถเลยพี่น้อง กลับไปกลับมาแล้วค่ะ เดินกันตามหลังกันไปแล้วจ้า เออ หักไปมานี่นี่ละ
มาหาเนาะ ม้วนออกมาเลย
เลาะตาตุ่มละเพิ่นว่าพี่น้อง จะพากันสิไปทางใด ไปเลาะตาตุ่มเพิ่นว่า เอาตัดไปทางที่ว่าใกล้ๆ บ่ต้องย่างมันทางเนาะพี่น้องเนาะ มันเมื่อยเนาะ